สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับช่องเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เป็นวัน ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง หรือวัน Loikrathong นั่นเองนะคะ และทั้งนี้ยังตรงกับวันฮาโลวีนของ ฝรั่งกันด้วยนะคะ เรามาดู Loikrathong กันเลย อันนี้สำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาจะพามาลอยกระทงออนไลน์กันนะคะ เหตุที่พามาลอยกระทงออนไลน์นั้นก็เพราะว่าเนื่องจากว่าบางท่านนะคะ อาจจะไม่มีเวลาในการ Loikrathong จริง ก็เลยสามารถอาจจะทำงานในออนไลน์กัน หรือว่าทำงานเยอะจนไม่มีเวลา ไป Loikrathong นะคะ จริงๆ ก็เลยอยากให้มาลอยกระทงออนไลน์กันนะคะ ซึ่งเป็นการประหยัดเวลากันมากๆเลยนะคะ นี่ก็อีกทั้งในช่วงนี้ของไทยเราก็อยู่ยังอยู่ในช่วงของ เอ่อโคโรนาไวรัสนะคะ สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า นะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันลดความแออัดนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ที่ด้วยกันมากๆนะคะ ก็ถ้าจะออกไป Loikrathong ในสระน้ำกันจริงๆนะคะ ก็ให้ใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ก็เว้นระยะห่างเมื่อออกทาง โลกภายนอกนะคะ เราก็ยังตระหนักถึงมาตรการตรงนี้ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็เอาสำหรับเป็นว่าใครๆที่ไม่มีเวลาไป Loikrathong ด้านนอกกัน ก็สามารถมาลอยกระทงออนไลน์กับเว็บไซต์ อ่า วันนี้เราจะมีอยู่สองเว็บนะคะ เว็บไซต์ของสนุกกับ เอ่อ เอ็มไทย ดอท คอม นะคะ วันนี้เราจะมาลอยกันที่ลอยกระทงของสนุก ดอท คอม กันไปก่อนนะคะ เราก็สามารถมาคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ Loikrathong นะคะ ก็ จะขึ้นกระทงตัวอย่างมากมายให้เราเลือกนะคะ แล้วก็จะสร้างกระทงของเรา เอ่อ ประวัติความเป็นมาของการ Loikrathong นั้นก็เป็นการ เอ่อ ขอขมาพระแม่คงคานะคะ แล้วก็ให้ชีวิตของเราราบรื่นนะคะ อันไหนที่ทุกข์มาแล้วก็ขอให้ไหลลอยไปกับแม่น้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆกันนะคะ เราอาจจะใส่เส้นผมหรือใส่ตังตัดเล็บออกไปนะคะ เพื่อเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกให้ลอยไปกับสายน้ำไม่กลับมาคืนนะคะ ก็ให้เราเริ่มต้นแต่สิ่งดีๆ กันใน Loikrathong นี้นะคะ แล้วก็เริ่มเลยนะคะ สร้างกระทงกันนะคะ ก็ใส่คำอธิษฐานของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ลอยที่ไหนเราก็สามารถเลือกได้ทางภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกเราก็เลือกได้นะคะ เลือกกระทงของเราจะเอาแบบกระทงผลไม้หรือว่าจะกระทงใบตองกระทงไหนก็ได้กระทงกะลา เมื่อปีที่แล้วเสี่ยวเหยา เอ่ออันนี้เขาจะบอกว่ากระทงใบตองนะคะ ย่อยสลาย สิบสี่ วันนะคะ กระทง กระทงดอกไม้ก็ สิบสี่ วัน กระทงผลไม้ หก เดือนนะคะ หืม กระทงกะลา สิบห้า วันนะคะ ย่อยสลายภายใน สามสิบ นาที กระทงน้ำแข็งนะคะ แป๊บเดียวเลย กระทงกลีบบัว สิบสี่ วันนะคะ ก็ Loikrathongonline นะคะ ก็เป็นการประหยัดนี่เลยค่ะ ที่เพราะว่าต่างๆนะคะ วัสดุที่เรานำมาทำกระทงนะคะ ก็ จะทำให้การย่อยสลายใช้เวลานาน ดังนั้นการ Loikrathongonline นะคะ ก็คือลอยแป๊บเดียวเราก็ไม่ต้องมีการย่อยสลายใดๆทั้งนั้นนะคะ กระทงไม่ได้ทำด้วยกระดาษนะคะ แต่มันจะขาด ถ้าไม่มีเธอนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกกระทงได้เลยนะคะ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ใส่คำอธิษฐานของเราลงไป แล้วเราก็มาดูคำอธิษฐานทั้งหมดก็ได้นะคะ คนอื่นเขาลอยมาแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าขอให้สุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะ ขอให้มีแต่คนรักนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็มา Loikrathong ของเราบ้าง เราจะเลือกกระทงของเราได้เลยนะคะ ก็เอา ลอย หนูอยู่สุรินทร์ หนูก็ลอยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่แหละค่ะ ใช่ไหม หนูก็ลอยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเราก็จะใส่คำอธิษฐานนะคะ ขอให้ รวยนะคะ ในวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ อันนี้ก็ใครขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความรักหวานยาวนานไม่จืดจางนะคะ อันนี้ของใครดี เออฮะ อาศัยอีกนะคะ ขอให้รวยนะคะ ขอให้รวยนะคะ รางวัลที่หนึ่ง เอาแบบนี้เลยค่ะ ขออยากรวยอะค่ะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ พย หกสามนี้เราขอเร็วไปไหม ขอแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อได้เลยว่าเสี่ยวเหยานะคะ เสี่ยวเหยา จากนั้นเราก็ Loikrathong ได้เลย อันนี้เราก็มีวิธีการ Loikrathong เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ถึง สองนาที หนึ่งนาทีของเรา อันนี้เราก็จะต้องเข้าเว็บไซต์ Facebook ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ พามาลอยกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็ไม่ได้เข้าเว็บไซต์แล้วกัน ถือว่าเรา Loikrathongonline กันในของเว็บสนุกกันเลยนะคะ อันนี้ก็ต่อไป เราก็มาลอยที่ของ เอ็ม ไทยด้วยนะคะ Loikrathongonline ของ เอ็ม ไทยนะคะ ตอนนี้จำนวนคนเข้าดูนะคะ หนึ่งแสน หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบหก คนแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกกระทงได้เลยนะคะ กระทงใบตอง อันนี้ก็ใส่นามสกุลของเราได้เลยนะคะ ชื่อสกุลแล้วก็ Loikrathong ได้เลยนะคะ แล้วก็มาลอยกันส่งที่นี่กันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีเวลาในการ Loikrathong สองถึงสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศภายนอกกันนะคะ เราจะรีบไปตอนที่คนยังไม่แออัดนะคะ ไปตอนคนน้อยๆนั่นแหละดีค่ะ ลอยตั้งแต่กลางวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวัน Loikrathong นะคะ ก็ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ล้างมือทุกครั้งนะคะ เมื่อให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างด้วยน้ำสบู่ น้ำซัน น้ำซันไยซันไลนะคะ น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ อยู่เว้นว่างระยะห่างกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ